สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับก็มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับพี่มานะนะครับผม อยู่ตำบลแพรกศรีราชานะครับ อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผม ปั๊ม submerse ที่เราลงไปตัวนี้เป็นตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับให้น้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คิวนะครับ เดี๋ยวนะครับดูความสูงสักครู่นะครับ สูงได้สูงหกสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ แสงแดดที่เราลองตอนนี้ไม่มีนะครับ ท่านดูนะครับ แสงแดดสลัวสลัวนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ แต่น้ำที่ได้ เต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับ ท่อที่เราหย่อนลงไปเราหย่อนไปแค่ห้าท่อนนะครับเท่ากับยี่สิบเมตรระดับน้ำที่เราเจอเราเจอน้ำอยู่ที่สิบเมตรนะครับ น้ำสวยงามนะครับ แผงโครงสร้างอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวไปดูกันผมพาขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับ โครงสร้างสี่แผงนะครับผมสามร้อยสามสิบวัตต์สี่แผงนะครับ อยู่ด้านบนหลังคากันทีเดียว เดี๋ยว ตัวนี้ใช้ระบบหอยโข่งด้วยนะครับเป็นหอยโข่งด้วย โดยการที่ว่าน้ำดึงจากบ่อนี้วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปเข้าถังออกจากถังแล้วก็มาที่หอยโข่งนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำในสวนให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวคลิปที่สองผมจะทำให้ดูว่าเป็นระบบไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ